One day with Firstderer
คนสวยอย่างเรานะคะ ก่อนจะออกจากบ้านเราก็ต้องแต่งหน้ากันนะคะแล้วก็ไม่ลืมที่จะทากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกกันแสงกันฝุ่น ระหว่างรอพี่เฟิร์สไปหยิบของนะคะ พี่ปูก็ขอเติมปากนิดนึงลงลิปมันก่อนเป็นลิปของ Artistry นะคะ ดีมากๆ ทุกคนพี่ปูชอบมากๆ มันไม่เป็นคราบเลยนะคะถึงสนามแรกแล้วนะคะ อยู่แถวสายสามพี่ปูก็พกขาตั้งมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นขาตั้งที่หมุนตามได้นะ มีอีกขาตั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็นขาตั้งแบบสูง แล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ได้ พี่เฟิร์สใช้เวลาสอนที่นี่ สอง ชั่วโมงนะคะเก็บบรรยากาศการสอนมาให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ ระหว่างรอพี่เฟิร์สพี่ปูก็ไปไลฟ์เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปทานอาหารกลางวันนะคะ ที่ The Walk ใกล้ๆบ้านนะคะ พระราม ห้า วันนี้ทานเป็นฟองดูที่วิธีแหนมเนืองนะคะ พี่เฟิร์สเขาชอบมากๆเลย พอทานเสร็จเราก็จะไปสอนต่อนะคะ สิ่งที่ทำเป็นนิสัยเลยนะคะ ก็คือต้องล้างแอลกอฮอล์เจลนะคะ เราใช้เพอร์ซู hand gel ก่อนที่จะหยิบผักของเขาสดนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย เมนูแนะนำนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นหมี่หมูย่างอร่อยมากๆ ตอนนี้พี่เฟิร์สก็ยึดขาตั้งแล้วนะคะ เอาไว้ดู Netflix ค่ะ เราไปต่อกันที่สนามพระราม ห้า นะคะ อยู่ใกล้บ้าน วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากๆเลยนะคะ พี่เฟิร์สสอนได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนเทนนิสนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อ ดี เอ็ม มาได้นะ สอนที่พระราม ห้า วันนี้มี สาม ชั่วโมงนะคะ กิจกรรมพี่เฟิร์สจะแน่นทั้งวันแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ปูไม่ตามออกมาก็จะไม่รู้เลยว่าพี่เฟิร์สคิวทองมากๆเลยนะคะ สอนสนามนี้เสร็จก็กลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย